ไม้แรกนี่แหละ จะได้ต้องดูกันนานนะ อุ้ยไก่แตก <laughs>
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมว วันนี้ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปนะฮะ เปิดปุ๊บจัดปั๊บเข้าไปดูกันเลยครับ แบบว่าด่วนๆไวๆ อยากรู้ว่ามันจะเลิกเกลือหรือยังนะ วันนี้อยู่กับสูตร auto turbo แล้วกัน ตั้งใจมาแล้วแล้วก็เท่านี้เลย ทุน หนึ่งสามเก้าเก้า ลองดูนะ ค่อยๆปั่นไป ล้างหน้าไก่ สองจุดห้า นะครับ สิบ spin auto turbo นะ อย่าลืมนะ หลังๆมามันเข้าง่ายนะ เพื่อนเขาก็บอกว่า อืม สรุปนี่ ไอ้สูตรนี้แหละ น่าจะแบบว่า ได้บ่อย อุ๊ย ก้อนทองมาไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> อ้าว จัดไป ไม่เป็นไร มันเพิ่งเข้าเมื่อเช้า ไม่รู้ ลืมไปว่าวันนี้เขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อันนี้คือเปิดปุ๊บก็มาเลย บ่ายหนึ่งตรง บ่ายหนึ่งหน่อยๆ นะ เปิดก่อนเวลาด้วย ก็หมุนกันเลย งี้แหละ แล้วก็ไปที่ bet หวังผลแล้วเลย เบาๆสัก bet ห้าสิบ หมดก็คือหมด ลองสัก สองสาม ไม้ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน แต่ว่าเราก็อยากให้มันลงตั้งแต่ไม้แรกนี่แหละ จะได้ต้องดูกันนานนะ อุ้ยไก่แตก <laughs> แบบมันยังไง มันไก่ auto turbo เพราะฉะนั้นมันไม่ ไม่มีให้ลุ้น อุ้ยสวยนะ ไม่ต้องตั้งตัวกันเลยนะ auto spin auto turbo เนี่ยนะ ง่ายดี เอาได้ทุนมัน เอ้ยแมวมาด้วย จัดไปง่ายๆ เห็นไหม มันเพิ่งเปิด เอาใครมาลองตอนที่มันเปิดเซิร์ฟเวอร์มา ลองมาคอมเมนต์บอกพี่เป็ดด้านล่างหน่อยแล้วกัน มันเป็นอย่างนี้ป่ะ ขอเลยนะ ห้าพันถ้วนๆ อันนี้ bet ห้าสิบ มาไวมาก <laughs> ได้ไก่ข้างนอกนะ มีแบบว่าน็อกโบนัส อันนี้ถ้าได้อีก ห้าพัน นี่จอดเลย เลิกเล่นเกมให้เพื่อนๆดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ยังก็ต้องเล่นให้ดูนะ เอาลองดูสิ มันจะเกลือหรือมันจะแจกนะฮะ เพราะว่ามันปรับปรุงมาใหม่นะ ซึ่งจริงๆนะ ไอตัวเกมจริงๆมันเป็นของค่าย เอ็กซ์ โอ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอก ไอหน้าเว็บที่พี่เป็ดเล่นเนี่ย เขาปิดปรับปรุงนะ แต่ไอตัวเกมถ้าไปเล่นของเขาจริงๆนะ ซึ่งมันหาเล่นค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง มันก็เล่นยาก เพราะอย่างนั้น อันนี้คือของอันที่พี่เป็ดเล่น แต่เล่นที่ไหนก็คุยกันได้นะ มีหลายคนก็บอกว่า อุ๊ย ผมไปเล่นตรงนู้นตรงนี้มา ไม่ค่อยชนะเลย ไม่จำเป็น บางทีมาหาพี่เป็ด บางคนก็เปิดหนี งอนกันไปเลยทีเดียว เพราะว่าบางทีก็แพ้ บางทีก็ชนะ นะ เหลืออีกสองสปิน โอ้ มีว่าวด้วย <laughs> จะถึง สองพันห้าร้อย ไหม ถึงอยู่ เอา ได้ครึ่งเดียว ขอสองสปิน เมื่อกี้ยังมีไก่แตกอยู่เลย อะไรวะ ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ เออ ทุนประมาณ พันสามร้อย หน่อยๆ นะ เมื่อกี้ ดูดิ โคตรเกลือ <laughs> หมดคำพูด เจ็ดสิบสอง สองพันแปด อ้าว โอเค ไม่ถึงฝั่งเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าลงเร็วแล้วก็มีไก่แตกให้เราข้างนอกเนี่ยนะ ขอทำใจแวบหนึ่ง <laughs> ปกติเนี่ย พอมันรวมอย่างงี้พี่เป็ดกดต่อเลย แต่บอกเลยครับ ออกอาการเซ็งๆหน่อยหนึ่ง ถึงมันจะลงเร็วแต่ว่ามันเป็นค่าความเสี่ยงของเรานะ เราก็อยากให้มันให้เต็มๆหน่อยหนึ่ง เฮ้ย ไม่น่าเลยเล่นต่อแล้วมันจะออกเกมดีวะ เอายังไงกับมันดี ก็ บางทีก็ลองมาดองมันดูซิ คือบาง พี่เป็ดชอบแบบว่าออกปุ๊บกดปั๊บใช่ไหม มัน มันอาจจะไม่ work ลองแกล้งเขาดูหน่อย <laughs> ไม่กดด้วย แล้วฉันไม่กดด้วย แล้วก็แบบหลอกกันว่าทีเผลอไม่กดอย่างงี้นี่ <laughs> ทีเผลอ ทีเผลอ อ้าว เป็น ห้าพัน หน่อยๆ ถ้าเป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วก็หยุดนะ อันนี้หมุนเล่น โอ้ ลืมปิด auto ไง ไอ้ลืมปิดไอ้เทอร์โบนะ เอ้า เกิน <laughs> จะหยุดที่ ห้าพันห้าร้อย โธ่เป็ดเอ้ย เอา เอาให้มันได้คืนก่อนนะ เลขสวยๆครับ โรคจิต ได้ไหม <laughs> เนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย หลอกมันน่ะ คือจริงๆอะอยากให้มัน หกพัน แต่เราก็ต้องบอกว่าแบบอยากได้เท่านู้น อยากได้เท่านี้นะ เอาจริงๆยอม landing เนี่ยมันเกิน <laughs> ไม่ไหว ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ เปิดเซิร์ฟก็จัดปุ๊บ มันมาอย่างงี้ จัดไปก็ได้เลย <laughs> แต่ว่าอย่าไปคิดว่ามันเล่นแล้วมันจะเป็นเหมือนพี่เป็ดทุกคนนะ เออ ไป ไปแพ้เข้ามาอย่ามางอนกันนะ มันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ ก็เอาไว้อย่างงี้คงต้อง landing นั่นแหละ มันกดไม่ขึ้นหรอก พี่เป็ดรู้ทรงอยู่นะ ก็เอาไว้พรุ่งนี้ลองจัดกันแบบสติเต็มๆ จัดไป <laughs> ไม่ได้ เออ ต้องหลอกล่อเขาด้วยคำพูดนี่นะ กดเกินอีกแล้ว ไม่ได้ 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 ต้องตัดใจ ต้องตัดใจนะ เชื่อพี่เป็ด landing ดีกว่า <laughs> หยุดเล่นดีกว่า เอามัน สองจุดห้า นี่แหละ แล้วก็พอเลยนะ มันเหลือแค่นี้เอง มันอย่าไปแบบ เห็นมันแจกๆนี่ ไม่ได้กดไปเพลินๆนะไม่ได้นะ มันจะแพ้เขาอย่างที่พี่เป็ดบอกแหละ เล่นซ้ำๆก็ไม่ได้ ตัดใจออกเกม เจอกันกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวอีกทีวันพรุ่งนี้นะ ไปแหละ บ๊ายบาย หิวข้าว โชคดีทุกคนครับ รอตั้งแต่เที่ยง
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ